ชุดใหญ่เลยผมไอ้ล้อบังล้อบังเดียวแล้วเพื่อนอีกคนนึง ผมไปกันสี่คนเลย มีคนละเล่ม แต่ตอนนั้นหัวตัดกำลังดัง
พกหัวตัดไป
พวกหัวตัดกันคนละอันเลยไปเลย บังเดียวเขาเรียนในโรงเขามาดักคอยเลยที่ป้ารถเมล์ ไอ้ล้อเขาเรียนวัดประสาทต่างคนต่างคนละโรงเรียนหมดเลยไปยืนคอที่ป้ารถเมล์แล้วผมในสวนนันอยู่ในโรงเรียน อันแรกเลยให้ ผม บอกกูออกแล้วกูไม่เรียนแล้วเดี๋ยววันนี้เอาคืนแม่งเลยสัตว์
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆผม nambangpu วันนี้ผมจะไปเที่ยวจังหวัดนครปฐมนะครับจะไปหาเพื่อนซีคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนผมคนนี้ เป็นเพื่อนรักกับ บังเดียวกุฎีขาวตั้งแต่ สมัยเด็กเลยตั้งแต่อายุ 13-14 เลย นะเดี๋ยวผมเพิ่งหากันเจอ ก็เลยจะไปนั่งคุยกันเรื่องราวของแก๊งไผ่แดงหน่อย ว่ามีที่มาที่ไปเป็นยังไง ไปกันเลยดีกว่าไม่เพื่อไม่ให้การเสียเวลา สวัสดีครับตอนนี้
สวัสดีครับ
ผมก็มาอยู่กับ เดี่ยวแล้วนะครับอย่างที่บอกวันนี้ผมจะมาเที่ยวบ้าน เพื่อนรักของบังเดียวก็คือ เดี่ยว นะครับ แล้วก็เราจะมา ฟังเรื่องของไผ่แดงว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง คือเดี่ยวเนี่ย จะเป็นคนที่บังเดียวจะเล่า ถึงบ่อยมาก จะเล่าให้ผมฟังบ่อยมากคือเป็นเพื่อนรักกัน ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วก็เป็นคนที่ไปรับผมที่หน้าเรือนจำ
ใช่
<laughs> ก็มีที่วีรกรรมวิ่งหนีพี่สาว
เออ
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้พูดถึงเพราะว่าเราไม่รู้ว่ายังหากันไม่เจอแล้วผมก็ตามหา จนเจอตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐม ก็เลยมาเที่ยวหาเพื่อนที่บ้าน
แกเก่งมากนะเนี่ย หาเจอได้เนี่ย
ก็ตอนนี้มันมีโลกโซเชียล
เออ เอออุ้ย แต่พูดถึงมัน20 กว่าปีไหม
ใช่
นะ
20 กว่าปี
20 กว่าปีนี่ ไม่เคยเจอกันเลย
ใช่
นะ เรายังนั่งคิดอยู่เลยว่า เล่นเฟซเล่นเฟซเล่นกันไปเล่นกันไปเล่นกันมาเฮ้ย ใช่น้ำเปล่าวะ เราถามใช่น้ำมาเอ้ยใช่ไหมคุยไปคุยมาใช่
อ่า ก็ เดี๋ยว วันเนี้ย จะมาขอเรื่องราว ความเป็นมาของ แก๊งไผ่แดง แก๊งไผ่แดงที่บังเดียวเนี่ยจะเอาผมอะ สมัยนั้นนะเพื่อนๆบังเดียวเวลาเขาไปทำธุระ กับบังดุล เขาก็จะเอาผมเนี่ยมาฝากไว้กับไผ่แดงคนนี้ผมจะเรียกเขาว่าไผ่แดงนะเพราะเขาคือต้นตำรับไผ่แดง <laughs> เขาจะเอาผมมาฝากไว้กับไผ่แดงแล้วก็ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเขาก็จะกลับมาแล้วก็พาพวกเราไปเที่ยว ทีนี้เข้าเรื่องเลย
อืม
ที่มาที่ไปของ
อ๋อ
แก๊งไผ่แดงเนี่ยมันเริ่มต้นยังไง
มันเริ่มต้นยังไงเหรอ
มันเป็นมายังไงไอ้แก๊งเนี้ย
เอาแบบ ที่พูดได้นะ
อ่าอ่าอ่า
เท้าฟาร์มนะเอาแต่แรกเริ่มนะเท้าฟาร์มคือ ยุค 90 นะยุค 80 และยุค 90 ตอนนั้นจำความได้อายุ ประมาณ 13 หรือ 14
อ่า
บางเดียวก็จะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันแหละ มีผม บังเดียว
อ่า
แล้วก็ บังเลาะ มีผมบังเดียวบังเลาะแล้วก็มีเพื่อนในกลุ่ม
อ่า
เด็กกุฎีขาวแหละ
ตอนนั้นเนี่ยที่เห็นซีกันเห็นจะมีอยู่3 คนใช่ไหม
ใช่
บังเดียวก็เป็นน้องชายบังหนุ่ม
บางหนุ่ม
แล้วก็ไผ่แดง
ใช่
แล้วก็บังเลาะนี่เป็น
แล้วก็บางเป็นน้องชายของบังดุล
บังดุลของเรานี่เอง
ใช่
อ่า
คือ บังเดียว เขาจะเรียนโรงเรียน นายโรง
อ่า
ส่วน บังเลาะ ตอนนี้เขาเป็นฮัจญีแล้วนะ
อ่า
เป็นแบบ ผู้นำทางด้านอะไร
เป็น เป็นเหมือนครูสอนศาสนาอะไรอย่างนี้ป่ะ
อะไรอย่างนั้นน่ะ บังเลาะเขาจะเรียนวัดประสาท
อ่า
แต่ส่วนผมเอง จะเรียนแต่สวนนั้น ขอบอกกันเลยนะอาจจะพูดแบบ
อ่า
ตะกุกตะกักหน่อยเพราะติดอ่างหน่อย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนในกลุ่ม รู้กันหมดแหละทีนี้มา เข้าเรื่องไผ่แดงนะ ก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งเราก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป ตกเย็นก็มารวมตัวกันแล้วทีนี้บังเดียวกับเลาะกับผมก็ เพื่อนในกลุ่มเฮ้ย พรุ่งนี้โดดเรียนกันดีกว่า
อ่าอ่า
เดี๋ยวไปเที่ยวกัน
อ่า
บังเดียวก็เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้โดดดีกว่า บางเลาะบอกเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูเลย โรงเรียนในโรงเรียน
วัดประสาท
วัดประสาทผมเป็นสุวรรณันท์
สวนนันท์
รวมตัวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้โดดว่าตกตอนเช้าเราก็เก็บเสื้อผ้าเราก็เก็บกระเป๋าสมัยก่อนผมถือกระเป๋าผมเป็นนักเรียนนะ เด็กดีนะไม่ได้เด็กเกเรนะ
อ่าอ่าอ่า
ผมก็ถือกระเป๋า ใบเบลเลอร์เลย
อ่าอ่า
นะก็ไปโรงเรียนเหมือน เด็กเรียนเอาเสื้อผ้าใส่จริงๆแล้วเปล่าเลย แต่เสื้อผ้างั้น
เอาเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋า
โดดมาโดดเรียนแล้วชุดนักเรียนเราก็ต้องเปลี่ยนไงเราต้องถ่ายชุดเกมเดี๋ย
อ่า อ่าอ่า
เพราะว่า ปุ๊บพอมาถึงเสร็จ ไปเข้าเลยแต่สวนเจ๊ก ใช่ป่ะสวนเจ๊กไปแล้วก็ อยู่ในสวนแหละแล้วก็ทอดปลาทำมาหากินกันอยู่ในผุนเหมือนเด็กวัยรุ่นน่ะ โดดเรียนมาตกเย็นก็เข้าบ้าน ตกเย็นกลับบ้านแล้วก็โรงเรียน ครับก็เหมือนเจอพ่อแม่พ่อดีแม่ดีเหมือนเด็กนักเรียนทั่วไปไปเรียนธรรมดาแต่ตอนนี้มาเข้าเรื่องไผ่แดง ก็มีอยู่งานหนึ่งโดดเรียน
อ่า
อีกเหมือนกันแต่วันนั้นดัน ไม่ได้เข้าไปอยู่ใน
สวนเจ๊ก
สวนเจ๊กดันไปอยู่กันข้างวัด
อ่า
วัดหนึ่งแล้วกันนะว่าผมไม่เอ่ยชื่อนะวัดหนึ่งก็เข้าอยู่ในโรงเรียนก็เอาเสื้อผ้าเหมือนเดิมเลยใส่กระเป๋าก็อยู่กันข้างวัดแล้วจังหวะ
อ่าอ่า อ่า
วันนั้นถึงประมาณบ่าย 3มั้ง ได้เลิกจะกลับบ้านแล้ว
อ่าอ่า
กระเป๋าหายน้ำ
อ่า
กระเป๋านักเรียนหายอาชีพหายแล้ว ที่ไหนได้ คนในวัดน่ะ มันหยิบกระเป๋านักเรียนของผมไป
อ่า
ขอยเดียวเนี่ยอยู่ครบขอยล้ออยู่ครบ ขอยคิดอยู่ครบหมดแม่งหายของผมอันเดียวอ่ะ
ของไผ่แดงหายอันเดียวอ่า
พอปุ๊บลงอีกวันแม่ ดูอีกวันผมเกมเลย มีคนโทรไป
อ่า
เจ้าที่โรงเรียนว่า เด็กชายคนนี้ได้ทำการหนีโรงเรียนโดดเรียนมาอยู่ข้างวัด
อ่า
รู้อีกวันหนึ่งผม ไปโรงเรียนเลย ผมโดนทันบนเลยเหมือนโดนฝ่ายปกครองอ่ะโดนทำโทษโอ้โห โดนเละเลยผมก็เลยมีความแค้นน้ำ
อ่า
มีความแค้นว่าเฮียแม่ง กูโดดเรียนมันก็เรื่องของกูพวกมึงไม่เกี่ยวอะไรวะแม่งฟ้อง
อืม
ออกนักเรียนก็ได้คืนนะ
อ่า
อุ้ยวันผมก็เลยเหมือนแบบตอนนั้นมันแบบ ฮิตทำระเบิดกัน
อ๋อในกลุ่มทำระเบิดกัน
ก็เหมือนมันเด็กอะสมัยก่อนมันเด็กระเบิดฝาเบียร์ระเบิดปิงปองกูสมัยก่อน เด็กแถวบ้านผมแม่งดัง
ทำกันเป็นหมด
ทำเป็นหมดนะพูดวัยรุ่นนะเหมือนกันรุ่นพี่อย่างเงี้ยเราก็ศึกษากันมารุ่นพี่ เด็กช่างอายุนี่แหละสี่คิงนี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
เวลาไปเที่ยวก็พกไปแล้วผมก็ไปเลย ใครเอานี่กูไปวะกระเป๋า แม่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครผมก็เอานี่เลยเอาระเบิด
เฟี้ยงเข้าไปเลย
มาเฟี้ยงเข้าไปเลยบึ้มบึ้มเสร็จ โอ้แม่งในวัดแม่งแตกตื่นออกหมดเลยทั้งพระทั้งลูกศิษย์วัดแต่นี้เราก็ไม่รู้ตอนนั้นผมมันเด็ก
อ่าอ่า
ด้วยความแบบขนอง
คึกคะนอง
คือ ขนองเฟี้ยงเสร็จ รู้สึกว่าเฟี้ยงมาประมาณ สองลูกมั้ง เท่านั้นแหละโอ้ยเป็นข่าวดังเลย
อ่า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 
แล้วจังหวะ ตอนนั้น หนังเรื่องอะไรเนี่ย ไผ่แดง
กำลังดังเลยตอนนั้น
กำลังดังนะเพราะไอ้พระเอกไผ่แดงนี่มันไม่ถูกกับพระ
อ่าอ่าอ่า
เหมือนพระเอกกับพระไม่ถูกกัน รุ่นพี่ รุ่นพี่คนหนึ่งก็เหมือน เขาก็ไผ่แดงแม่งเลยเฮ้ยไผ่แดงแม่งเลยแม่ง
อ่าอ่า
จากนั้นก็เลยเหมือน <laughs> เขาก็เรียกมันไผ่แดงไผ่แดงไผ่แดง
อ่า ก็คือตั้งแต่นั้นมาก็เลยเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็น
โอ้แต่
ไผ่แดง
วันนั้น ตำรวจแม่งมาบานเลย
เหรอ
โอ้ตำรวจแม่งมาเต็มวัดเลยแม่งหาตัวเลยหาว่าใครจริงๆไม่มีใครรู้นะ
อ่า
แต่ก็ เหมือนตอนนั้นเราเป็นเด็กวัยรุ่นนะเราก็เหมือนแบบ
มันขาดความยั้งคิด
ทำไปด้วยความเหมือนแบบคือขนองอ่ะคือขนองจริงๆตอนนั้นเราก็เหมือนบาปกรรมมากเลย
อ่าอ่า
ตอนนั้นเราก็เหมือน ผิดพลาดไปแล้วใช่ไหมเราก็เหมือนแบบ
อ่า
พอมาเสร็จ มันก็จบเรื่องจบราวมันก็ไม่มีอะไรก็คือเหมือนแบบ
อ่า
จากนั้นมาเขา เรียกกันว่าไผ่แดงมาในนี้พอไผ่แดงนี่คือเหมือน มาจากผมแล้ว
เออ
ผมก็มาเหมือนแบบ มาตั้งแก๊งกันแล้ว
อ่าตั้งแก๊งกัน
ก็เลยเหมือนแบบไม่รู้จะตั้งแก๊งอะไรเหมือนมันเด็กวัยรุ่นตอนนั้นอายุ13
อ่า
14 45
อ่าอ่าอ่า
รุ่นพี่ผมก็ รุ่นพี่พวกผมก็คือพวก แต่ตีหนุ่มตีหนึ่งแหละมีตีหนุ่มตีหนึ่งพวก เขาจะอยู่อีกหนึ่งกลุ่ม พวกนี้เขาพวกตีหนุ่มหนึ่งเขาจะเป็นเหมือนเป็น แก๊งอะไร ปีศาจกัญชามั้ง
อ่าอ่า
แก๊งแบบผมก็เหมือนเป็นเด็กรุ่นน้องเขาก็จะเรียกแก๊งไผ่แดงแล้วก็เลย กินเสื้อ ตะกินเสื้อช็อปว่าไผ่แดง
อ๋อว่าไผ่
โอ้สมัยก่อน
อ่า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 
เด็กช่างมันสมัยก่อนพวกเด็กช่างมันมาแรงไง
อ่าอ่าอ่า
ใช่ปะเราก็เลยเหมือนว่า
ยุค นั้น
นั่นคือไผ่แดง
อ่า
และจากนั้นมาเราก็ ไปเที่ยว อะไรก็เหมือนไผ่แดงไผ่แดงอะไรอย่างเงี้ยเราถามว่ามันก็ไม่ได้มี ชื่อเสียงอะไรไม่ได้มีถึงขนาด มีชื่อเสียงแบบเกเร เลวร้าย อะไรแบบ แต่ก็มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่ง ก่อนผมจะออกจาก โรงเรียน นะ มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์มี บังเดียว
อ่า
บังล้อผม3
อ่า
คน
เดี๋ยวย้อนให้นิดนึงดิ
นะครับ
สามคนเนี่ยไผ่แดงบังเดียวบังล้อเนี่ยมารู้จักกันได้ไงอยู่ในกุฎีขาวด้วยกันหรือไง
อ๋อ บังล้อนี่เขาผม รู้จักกับ บังล้อตั้งแต่สมัยเรียน ประถมแล้ว
อืมอืมอืม
เรียนที่เดียวกัน
อ๋อเรียนที่เดียวกัน
วัดหงส์
อ่า
บังล้อผมเรียนอยู่วัดหงส์ที่เดียวกันแล้วพอบางล้อจบป .6 เขาก็จะไปเรียนวัดประสาทส่วนผมจบป
อ่า
.6 ผมก็เข้าสวนนั้นผมก็ย้ายเข้ามาอยู่ในกุฎีขาวนะ
อ่า
แล้วมาเจอ บังเดี่ยวตอนนั้นยังหัวเกรียนอยู่เลย
ยังเด็กๆกันอยู่
ยังหัวเกรียนอายุ13 14ยังหัวเกรียนยังเหมือน ไอเดียวในหัวแบน
อ๋อก็คือหัวก็จะแบน
ธรรมดาไว้ก่อนเขาอยากจะหล่อนะเขาจะไว้ผมยาวแต่มันก็
อ่า
heavy นะล็อก
อ่าอ่าอ่า
แนวล็อกแนว heavy มันก็ชอบพวกพี่ชายเขาบางหนุ่มมันก็จะไว้ผมยาว
อ่า
มีบางเก่งก็จะไว้โอ้เขาเท่อะ ไอเดียวเขาไว้มั่งแต่ไอเดียวหัวมันหยิก
อ๋อ อ่าอ่าใช่
โอ้หัวแม่ง หัวไอเดียวนี่เหมือน แบบ หยิกมากอะแล้วพอมันปล่อยยาวนะ หัวแบนตัดเลยอะ
อ่า
แล้วสมัยก่อนที่แบบเพื่อนฝูงกันอันนี้สนิทนะเขาก็จะ
ก็จะเรียก
เรียกว่าไอแบนไอแบน
อ๋อนี่ก็คือมารู้จักกับบางเดียวตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่กุฎีขาวก็รู้จักกัน
ใช่ ผมย้ายมาอยู่ กุฎีขาวก็ตอนป .4
ป.4
ใช่
อ๋ออ่ะโอเคทีนี้แล้วก็กลับไปเรื่องเหตุการณ์ที่เล่าเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ คือเรา ไปโรงเรียนแล้วเราก็ถูกเพื่อน รุ่นพี่นะ
เออ
ม.2 กันนี่เรียนอยู่ม.2 ไอ้เพื่อนรุ่นพี่ม.3 นี่มันชอบ จะเกเรเรา
อ่าอ่า
เด็กถิ่นไง เด็กถิ่นออกมันชอบเอาพูดง่ายหาเรื่องเราอะ
อ่า อ่า
ชอบเข้ามาเกเรเราหาเรื่องเราชอบมาท้าตีท้าต่อยเราก็พยายาม
อ่า
หลบหลีกใช่ป่ะเพราะเราเหมือนแบบ บอกแม่แม่งเด็กถิ่นแม่งมาหาเรื่องแม่ทุกวันเลยเอาไงเนี่ยออกจากโรงเรียนนะแม่ง
อ่า
ในนี้เราก็เหมือนแบบเฮ้ยเอ้ย ไม่ยอม ไม่สู้เขาก็ เราก็บอกว่าแต่ถ้าเกิดผมสู้มันนี่เผลอๆออกเลยนะแม่
อ่า
มันต้องออกเลยเพราะอะไรมันต้องแม่จนแม่เขาทนไม่ไหวแล้ว
อ่า
แม่บอกเอาเลยมึงอยากออกก็ออกมึงจะเรียนนะเท่านั้นแหละ ชุดใหญ่เลยผมไอ้ล้อบางล้อบางเดียวแล้วเพื่อนอีกคนนึง ผมไปกัน4 คนเลย มีคนละเล่ม แต่ตอนนั้นหัวตัด กำลังดัง
อ่าอ่าอ่าพกหัวตัดไป
พวกหัวตัดนะคนละอันเลยไปเลย บังเดียวเขาเรียนในโรงเขามาดักคอยเลยที่ป้ารถเมล์ ไอ้ล้อเขาเรียนวัดประสาทต่างคนต่างคนละโรงเรียนหมดเลยไปยืนคอที่ป้ารถเมล์ผมในสวนนันอยู่ในโรงเรียน
อ่า
อันแน่เลยให้ บอกกูออกแล้วกูไม่เรียนแล้วเดี๋ยววันนี้เอาคืนแม่งเลยสัตว์ เจอโจทย์เลยในโรงเรียน โอ้ทีนี้แม่งอ๋อไอ้สัตว์ แม่งมาหาเรื่องเราโบกแม่งเลยพอโบกแม่งเสร็จปุ๊บ ต่อยเดี๋ยวมึงเจอกู
อ่าอ่า
มันบอกเดี๋ยวมึงเจอกู ออกจากโรงเรียนเดี๋ยวมึงเจอกูบอกไอ้สัตว์มาเลย ปุ๊บผมออกจากโรงเรียนได้แม่งประมาณ20 กว่าคนมั้ง เด็กถิ่นเนี่ย
มา 20 คน
แม่งอ๋อเด็กก็ ปุ๊บเท่านั้นแหละ ผมก็ออกมาได้แม่งดักรอเลยแม่งกัดลมกระทืบผมเลย เท่านั้นแหละไอ้เดียวไอ้ล้อ ฟักมาเลยคนละเล่มไล่ฟันเลยนี้ฟัก 3-4 คนไล่ฟันไอ้คนก็มันมือเปล่า <laughs> พวกเรา 4 คน
ทียังไง ทียังไงกระจายเลย
ไล่ฟัน วิ่งกระจายเลยนี้ใส่เลยวิ่งไล่ฟันฟันโดนบ้างไม่โดนบ้างตอนนี้ไม่รู้แล้ว
อ่า
บอกตอนนั้นเด็กวัยรุ่นมันก็วิ่งกันหมดเท่านั้นแหละเป็นข่าวดังนะ ไม่สนใจเลยออกแล้วไงก็คือมันออกเลยเพราะยังไงเพราะเป็นข่าวดังยังไงออกแน่ เพราะยังไง
อ๋อ
เรียนเชิญผู้ปกครองยังไงออกอยู่แล้วโอ้โห
หลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็คือไผ่แดงก็ออกเลย
ออกเลย
อ่า
ครับปุ๊บพอออกปุ๊บ ไม่ได้เรียนแล้วใช่ป่ะพอคือวันนั้นออกเสร็จก็ไม่ได้เรียนก็มา ช่วยแม่
ใช่ไหม
ทำขนมขาย
อ่า
เดี๋ยวเขาไป รู้สึกว่าเขาจะไปเรียนต่อทวีทา
ออกไปเดินต่อทวีทา
ใช่ผมเรียนต่อทวีทาได้ไม่กี่เดือนเอง
อ่าอ่า
เดี๋ยวออกตามเลย
ก็ออกตามกันมา
ก็ออกตามเขา เดี๋ยวเขาไป มีเรื่องที่ ก็เหมือนเดิมมีเรื่องเด็กวัยรุ่น
เหมือนเดิม
ในโรงเรียนนี่แต่บางเดียวเขารู้สึกว่าเขาโหดกับผม บางเดียวเขาเอา
อ่า
แบบปิงปองเลย
อ่าอ่า
โยนเข้าโรงเรียน
แล้ว
โอ้
แล้ว
ออกที่ครับ
โอ้นี่แสบตั้งแต่เด็กเลยนะ
โอ้ ออกเลยครับ
เออ
ตกเย็นก็มาหาผมเฮ้ย แต่กูออกแล้วนะอะไรมา ทีนี้ก็มารวมกลุ่มกันแล้ว มารวมกลุ่มกันก็เหมือนกินเที่ยวกันตาม
ตามภาษาเด็กวัยรุ่น
นี่จุดเริ่มต้นของไผ่แดง
ตอนนี้เริ่มแล้ว ทีนี้ในกลุ่มตอนนั้นเนี่ย ไล่ให้หน่อยสมาชิกตัวเอาหลักๆก็ได้ที่จำได้เอาที่จำได้อะ
หลักๆมีผมมีเลาะ
อ่า มีเลาะ
บังเดียว
บังเดียว
มีไอคิดมีออฟ
ออฟ
ออฟไปอยู่นู่นแล้ว ชลบุรี
อ่า
ไอโกะ
อืม
อาจารย์ทองแล้วเนี่ย
โกะจานทอง
จะเสียชีวิตไปแล้ว
เอาเสียบแล้ว
แล้วก็ไอ้ธง
ธงนี้ก็เสียบแล้ว
จะเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็มาหลักๆก็มี ไม่กี่คนหรอกคือแล้วก็มี
เออ
ยาซีน
อ่า
ยาซีนนะ ตอนนู้นนะก็เหมือนแบบ
ก็7-8 คนครับ
มีไม่เยอะเหมือน เป็นเด็กวัยรุ่นแบบก็ไม่ได้
เออ
เกเรอะไร
ไม่มี
มากมาย
อ้ำมันอ้ำใช่ป่ะ
เอาในมาทีหลัง
ก็คือเข้ามาทีหลัง
เอามาทีหลัง
ก็อีกคนจ๋าเนี่ยผมรู้จักผมจำได้
ใช่
จ๋าด้วย
จ๋าอีกคน
เออ
จ๋าเขาจะแบบจ๋าเขาเที่ยวสองกลุ่ม
เออเออเออ
เขาก็จะไปเที่ยวอีกหนึ่งกลุ่มพวกเป็นหนุ่มเป็นหนึ่งเหมือนกัน แล้วเขาก็จะมาเที่ยว
อ๋อ กลุ่มนี้ด้วย
กลุ่มเนี่ยก็คือไผ่แดงนี่แหละ
อ๋อ
ใช่
อ่ะทีนี้เนี่ยขอเริ่มต้นแล้วก็ไปไงต่อมีเหตุการณ์อะไรที่มันแบบว่า
ขำนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะน้ำห้ามฮะ ห้ามหัวเราะผมนะ
<laughs> เอา
อาจจะพูดตะกุกตะกักไป
เอาไม่เป็นไรเพราะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วอ่าอ่าอ่า
ยังว่าไหม
อ่า
แม่งไม่หายสักทีเนี่ยนี่แม่ง
เป็นตั้งแต่เจอทีแรกแล้วเออ
ได้ไงว่ายันหัวงอกหมดหัวแม่งอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
นะ
อ่ะทีนี้พอจุดเริ่มต้นมาแล้ว มี เหตุการณ์อะไรที่แบบเดียวเคยเล่าให้ผมฟังนะ หลายเหตุการณ์นะตอนที่ผมอยู่ที่บ้านกรุณากับเดียวอ่ะ
อืม
ทั้งเรื่อง อะไรที่ไป ฟันกันแล้วก็เรื่อง อะไรที่เกี่ยวกับไปเล่นน้ำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้มันนานแล้ว
อ๋อ
เออมันเป็นไงแต่ผมจำไม่ได้
ไอเหตุการณ์นี้นะคือสมัยก่อน เราเหมือน แสบอะน้ำ
เออ
เราก็โดดน้ำ เล่นน้ำกันตอนกลางคืน ก็เล่นนะเล่นน้ำแต่นี้ ความที่เราเหมือนแบบ แก้ผ้าอาบน้ำ
เออเออเออ
แก้ผ้าอาบน้ำหมดเลยสามสี่คนเหมือนเฮฮาตามภาษาเด็กพอตอนนี้ ความคึกคะนอง แก้ผ้าอาบน้ำไม่พอ เสือกว่ายข้ามฟากไปอะ
ข้ามฝั่งไป
ข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
แล้วแก้ผ้าหมดพอข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
ขึ้นไปเดิน <laughs> อยู่บนท้องถนนอะ
เออเออ
เหมือนเฮฮา
เออ
แบบเหมือน สนุกอะแต่จังหวะมันไปเจอ รุ่นใหญ่อะหนึ่งกลุ่มเขานั่งกินนี่กันอยู่กินเหล้าพอก็เห็นผู้วุ่น เด็กวัยรุ่นหนึ่งกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ไหนแม่งมายืนเดินแก้ผ้ากันน่ะเขาก็ด่าดิไอ้พวก เขาด่าแบบเสียหายอะไรพวกเหี้ยพวกไอ้พวกอะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
เราก็เหมือนแบบมึงเสือกอะไรวะ บังเดียวหมดเลยมึงเสือกอะไรไอ้สัตว์ไอ้แก อะไรเงี้ย แกแล้วก็เหี้ยตอนนั้นเราก็อายแก้ผ้าเราก็เอามือเราก็คุมอยู่เงี้ย
เออเออเออ
ไอ้เหี้ยเดียวกลับมา เราถามว่าจะไปทะเลาะเขาอีกแล้วเราแก้ผ้า
เออ เออ
ไอ้เหี้ยเดียวก็ยืนห้อยอยู่นะ
เออ
แล้วก็ไปยืนด่า เราอายอ่ะโหตอนนั้นเราขี้อาย
เออเออ
แหมไป ยืนเถียงกับเขายืนพงาดเนี่ย
ตังแตงตังแตงเลยเออ
โอ้ เราไม่กล้าหรอกเพราะอะไรเราก็อายเพราะเราไอ้นี่เขายืนแบบสง่าผ่าเผยเลยนี่ก็ห้อยอยู่เงี้ย
เออ
แล้วก็ดึง ไอ้เหี้ยไม่ขับได้ไง
เออ
รู้สึกว่าจะมี เดียวกับผมแล้วก็ใครอีกคน อันนี้อีกคนหนึ่งมั้งไอ้เลาะด้วยมั้งแล้วก็อู้หลายคน เราก็เลยเหมือน โดดน้ำข้ามฟากไปเพื่อ จะกลับ เหมือนหนีอ่ะ
เออ
ทะเลาะเขาก็ไม่อยากจะไปทะเลาะอะไรกับเขาเพราะเรา
เออ
เท่านั้นแหละ พอจังหวะที่เรา ไว้น้ำข้ามฟากกลับ ไอ้พวกผู้ใหญ่ที่นั่งกินเหล้า แม่งขวดเลยครับทั้งขวดทั้งอะไรไม่รู้หมูแม่งเฟี้ยงตามกันมา
อ่า อ่าอ่า
ฟาร์มพอขวดลอยมาทำไงน้ำ
ดำน้
ดำน้ำนี่ครับไม่งั้นมันก็โบ๊ะเลยดำโผล่มาขวดก็ลงดำก็โผล่จังหวะพลาด เพื่อนคนหนึ่งมาโผล่หัวขึ้นมาเพ่ง เฮ้ยหัวไม่แตกจังหวะ
ำกลาง
โผล่มา
กลางหัวเลย
น้ำ โอ้หัวไม่แตกโอ้โหยิ่งความแค้นแล้ว
เออเออ
นะน้ำพอนี้ที่ทำไงทีนี้มีความแค้นไอ้สัตว์ เขาพอข้ามมาได้ใส่กางเกงใส่เสื้อผ้าเลยไปเลย เราก็วิ่งข้ามฟากไปอีกฝั่งเนี่ยออก เราท้ายตลาดออกว่าทางข้ามเนี่ยเราเจอ มือเปล่านะข้ามไปเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะเราก็ไปเจอไม้เจอเหล็กแล้วก็หัวจะมันมีผมไอ้ปลาในเดียวปลาอะไร
เออ
ปึ๊บมีหลายคนมีเอด้วย
เออ
ไปเจอมันประมาณ3 คนไอ้ชุดที่เฟี้ยงเราอะ ไอ้เดียวเขาบวกเลย
เข้าไปบวกเลย
ตีเลยพอตีจนก็ต่างไอ้นั่นก็ออกมาหวดถือเหล็กถือไม้ต่างคน ต่างคนต่างหวดกันหู จะใส่กันอะ มาผมด้วย พอใส่กันแบบต้องนานแล้วจังหวะมีก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขามายืนเขาก็มองเฮ้ยเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้แม่งใช้ได้เว้ย
อ่าอ่า
แม่งเหมือนแบบเขา ก็คงจะไม่ชอบพวกไอ้กลุ่มที่นั่งกินเหล้านั่น
อ่า
ตรงนั้นแหละ พอตีแล้วสักพักแล้วก็กลับ
อ่า
ฮะแล้วจังหวะ เพื่อนมา ไอ้เพื่อนคนนี้แสบ มาถึง ไอ้ที่ให้มาตีคนไอ้สัตว์ตีรถเขา
อ่าตีรถเขาเลย
ตีรถก็พังหมดเลย ตีรถพังหมดเลยชิบหาย ก็งานเข้าเลยครับ
เป็นเรื่องใหญ่เลยคันนี้
เป็นเรื่องใหญ่ทีนี้ก็ต่างคนต่างก็มาเคลียร์กันก็ให้พวกผู้ใหญ่เขาเข้ามาเคลียร์กันก็ จะจบผู้ใหญ่ฝั่งเราเข้าไปเคลียร์เขาก็ไม่กล้าเคลียร์
อ่า
รถก็พังอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็เกิดเขาเรียกร้องเรื่องเงินเรื่องทองมาทำไงอ่ะ
อ่า
ก็เลยเหมือนต่างคนต่าง มันก็เงียบหายไปเอง
ก็เงียบกันไปเอง
มอไซค์4 คัน
อ่า
มีคนละเล่มเลย ไอเดียวว่าพกสปาร์ต้ายาวเฟ้ยเลย เหมือนแลมโบ้เลย มีดยาวอย่างเงี้ย ลงมาถึงพอแม่งลงมาถึง แม่งลงมาเลย ไอเดียวบอกเดียวให้มาแม่งมาแล้วเว้ยลุยเลย เราวิ่งมาเลยโอ้ยสัตว์แม่งลงมาถึงเย็ดแม่รู้อะไร เหล็กแหนบ
เหล็กแหนบเออโห
โอ้ แม่งถือเหล็กแหนบมาขนาดแหนบรถแล้วมัน เจีย ให้หูแม่งถือเหมือนพวก เอาหลินอ่ะ
เออเออ
โอ้มีเที่ยอะไรแม่งลงมาแล้ว ไอเดียชบาตั้งไม่รู้ว่านี่พวกอะไรอีดาบ
เออ
วันแรกประมาณโอ้ลงมาถึงเราก็ ไอเดียแม่งใส่เลยฟันจึ้งจึ้งแม่งเอาเหล็กแหนบมารับ
เออ
เงี้ยรับอันนี้ก็ล้อมาเดียวเราก็เข้าไปหาไอเดียวเข้าไปช่วย คิดดูไอเดียวแม่งนั่งฟันกับเหล็กแหนบอะสปาต้าไอเดียวแม่ง หักอ่ะ
โอ้โห